เรื่องของตลาดหุ้นไทยแม้จะไม่ค่อยสดใสยังมีแรงขายอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ดัชนีก็ดูเหมือนยังไม่ได้ฟื้นตัวสักเท่าไหร่ เริ่มมีการพูดถึง หนึ่งพันสองร้อย จุดในบางสำนักแล้วด้วยนะคะ ทีนี้ตัดกลับมาโอกาสมีบ้างไหมโดยเฉพาะจาก ดิจิทัล วอลเล็ต นะคะ ที่น่าจะสนับสนุนหุ้นบางกลุ่มได้หรือเปล่า จะดันตลาดหุ้นได้ไหม หรือว่าจะขยับขึ้นเป็นกลุ่มๆตัวไหนน่าจะได้รับอานิสงส์บ้าง ไปพูดคุยพร้อมกันนะคะ กับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัย บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเอกภาวินคะ
คุณอ๋องสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคุณวิทย์คุณเฟิร์นครับ สวัสดีครับผม
ครับคุณอ๋องก่อนที่จะไปเรื่อง ดิจิทัล Wallet นะครับไปดูแนวโน้มของเซ็ตกันหน่อยเพราะว่าร่วงกันมาต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ใต้ หนึ่งพันสี่ร้อย ไปแล้วนะครับมองอย่างไรและมองว่ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรกลุ่มรุมอยู่อีกบ้างครับ
ครับ เมื่อกี้ฟัง โอ้โห ถึง ถึงพันสองเลยนะครับ มีโอกาสใช่ไหมครับ
โอ้โห
<laughs> นะฮะ โอ้ น่ากลัวกันนะ นะฮะ
ค่ะ
ก็ ก็ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ก็ไม่แน่เนาะ เออ นะครับ คือ
อืม
โอ้โห แบบไร้ ไร้แรงรับ แล้วก็ เอ่อ ตัวของภาพปัจจัยเสี่ยงมันก็ยัง ยังคงมีอยู่นะครับ หลักๆเลยเนี่ยเป็น เอ่อ ตัวความไม่แน่นอนนะครับ เรื่องของดอกเบี้ยเฟดนะครับ ก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยคือหลัง หลังประชุมเฟดเนี่ยก็เหมือน เหมือนตีความว่าเฟดจะยุติวงจรการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับ แต่พอแบบหลังจากนั้นเริ่มมีความเห็นของเจ้าที่เฟดออกมา หรือว่าถ้าล่าสุด เอ่อ เป็นถ้อยแถลงของทางพาวเวลนะครับ ก็ยังเหมือนส่งสัญญาณว่ายังจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้ออยู่นะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่า เอ่อ ตลาดเนี่ยเหมือนอยาก อยากเห็นความชัดเจน แต่ว่าตอนนี้เอ่อความไม่แน่นอนว่าจะยุติการขึ้นหรือยัง ก็เลยจะเห็นว่ามันเป็นภาพของการกดดันตลาดเป็นระยะระยะนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวใน
อืม
เอ่อ คืนนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ สหรัฐประจำเดือนตุลาคมนะครับ ตลาดก็จะรอดูว่า เอ่อ ถ้ามันเป็นสัญญาณภาพชะลอเนี่ย ก็อาจจะเป็น เป็นปัจจัยหนุนตลาดได้นะครับ ซึ่งก็ถ้าถามว่ามีโอกาสไหม
อืม
ก็ ก็มีนะ เพราะว่าถ้าดูคอนเซนแซสเนี่ย เอ่อ คาดว่าเดือน เดือนตุลาคมอ่ะ ตัวเลขตัวดัชนีราคาผู้บริโภคอาจจะอยู่ที่ประมาณ สาม สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จากนี้ถึงสิ้นปีตัวเลขน่าทรงๆอยู่ประมาณใกล้ๆประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าดูในส่วนของทาง Fed Watch ทู เนี่ย ที่ เอ่อ สำรวจโดย ซี เอ็ม อี Group เนี่ยนะครับ น้ำหนักที่ตลาดมองว่าในการประชุมครั้งหน้าเดือนธันวาคมนะครับ ก็เอ่อมองว่าเฟดยังคงดอกเบี้ยอยู่ แล้วก็จะไปลดสักประมาณช่วง ไตรมาสสองปีหน้านะครับ แต่ว่านั่นแหละ ทั้งนี้นั้นก็เหมือนแบบ เอ่อ ทางเฟดก็ยังไม่มีการส่งสัญญาณว่าจะยุติการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็เลยเป็นปัจจัยเสี่ยงหลัก ปัจจัยเสี่ยงแรกนะครับ ขณะที่บ้านเราเนี่ยก็มีความไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับ ทั้ง ตัว ดิจิทัล วอลเล็ต นะครับซึ่งแม้ว่าจะจะออกตัวหลักเกณฑ์มาแล้วเนี่ยแต่ก็ยังยังมีความเสี่ยงในชั้นของกฎหมายนะครับว่า
อืม
พรบเงินกู้เนี่ยสามารถที่จะ ออกได้หรือเปล่านะครับขั้นแรกเนี่ยก็ต้องผ่านในส่วนของกฤษฎีกาว่าจะจะเหมือนกับออกให้
อืม
ตามที่ทาง มีการเสนอมาหรือเปล่าหรือว่า เริ่มมีนักร้องแล้วนะครับว่าไปร้องศาลรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยนะครับก็มันก็เป็นไปได้ความไม่แน่นอนอีกหรือว่าจะเป็นเราจะเห็นภาพผลการทำงานบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราเนี่ยก็
อืม
ส่วนหนึ่งเหมือนกันก็ถือว่ากำไรไตรมาสสามเนี่ยต่ำกว่าเป้าไปไปพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งที่ฟันโฟเนี่ย
อืม
ก็อาจจะยังยังไม่ไหลเข้าอยู่นะครับก็เป็นปัจจัยที่สร้าง ดาวไซด์ให้กับตลาดหรือว่าการฟื้นตัวเนี่ยก็ยังเหมือนถูกจำกัดเพราะว่าปัจจัยหนุนเนี่ยมันก็ดูดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผมครับ
อืมอืมแล้ว InnovestX มองไหลไปได้ลึกสุดแค่ไหนคะ
ก็คือก็ต้องบอกความจริงเนี่ยเราเรามองแบบเราประเมินในทางในทาง worst case ไว้เนี่ยว่า ตลาดเนี่ยมันไม่ควรหลุด ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแต่นี้มันก็ มันก็หลุดลงมาแล้วนะครับ
อืม
ผมมองเนี่ยคือ ถ้าถ้าในช่วงนี้อาจจะดูแถวโลเดิมก่อนละกันหนึ่งสามหกหกนะครับ
อืม
ก็ถ้า อย่างที่พูดไปว่าเงินเฟ้อในในคืนนี้อาจจะชะลอตัวนะครับแล้วก็บ้านเรามีการตั้งกอง อี เอส จี เข้ามาแล้วนะครับผมว่า
อืม
น่าจะหนุนให้ดัชนีเนี่ยเป็นการฟื้นตัวหรือว่ายังไม่ทำโลใหม่นะครับแล้วก็ ภาพกรอบบนในตอนนี้นะครับ มีจุด อยู่ที่หนึ่งสี่ศูนย์หกนะครับถ้าทะลุผ่านได้จะเห็นการการฟื้นตัวชัดแล้วก็มีโอกาสจะไปแถวประมาณ กรอบบนเดิมหนึ่งสี่สามศูนย์เนี่ยนะครับหรือมากกว่านั้นเนี่ยสักโซนประมาณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์เนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้อยู่ขณะที่ถ้าทำโลใหม่หลุดหนึ่งสามหกหก จะไปตรงไหนนะครับแนวถัดไปเนี่ยมองในโซนอยู่สักประมาณแถว หนึ่งสามหนึ่งสามห้าหกนะครับแล้วก็ หนึ่งสามสี่ห้า หนึ่งสามสามห้านะครับผมก็เป็นโซนแนวรับถัดไปครับผมครับ
ครับคุณอ๋องครับทีนี้ถ้าเอาเรื่องของ Digital Wallet เข้ามาเสียบ <clears throat> นะครับซึ่งคาดว่าถ้าใช้ได้ถ้าผ่านสภาผ่านกฤษฎีกาไปได้แล้วใช้เนี่ยพฤษภาคมเมษายนอะไรก็ตามแต่นะครับหุ้นกลุ่มใดบ้างครับที่ได้ประโยชน์จากเม็ดเงินก้อนนี้ห้าแสนล้านครับ
ครับ ก็ ถ้าถ้าเป็นตัวที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็นพวกกลุ่มค้าปลีกนะครับที่ ได้ทั้งตัว Digital Wallet นะครับแล้วก็อาจจะมีตัวตัว e-refund ด้วยนะครับที่
อืมอืม
ให้ใช้เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็ไปหัก <coughs> ลดหย่อนภาษีได้ใน ช่วงต้นปีหน้านะครับก็กลุ่มนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ที่สุดนะครับก็ถ้าให้เลือกในกลุ่มนี้นะครับก็อาจจะเป็นตัวที่แบบ มี มีบิลใหญ่หน่อยนะครับคือแบบใช้จ่ายต่อบิลเนี่ยมันมันสูงอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
น่าจะได้ประโยชน์อย่างเช่นตัว ซี อาร์ ซี นะครับหรือว่าจะเป็น ตัวของ Home Pro นะครับหรือว่าจะเป็นที่มีเครือข่ายเยอะกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว ซี พี โอ นะครับก็ลองดู
อืม
สักสักสามตัวนะครับขณะที่ ผมแถมให้แล้วกันเป็นเป็นตัวพวกกอง อี เอส จี ที่เมื่อวานมีประชุมกันนะครับแล้วก็อาจจะมีการออกมาหลักเกณฑ์คล้าย แอล ที เอฟ เนี่ยนะครับ หุ้นที่มีเรตติ้ง Triple A เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สักประมาณ สาม สามสิบกว่าตัวด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเช่นแบบ
อืม
กลุ่มหลักๆนะครับอย่างอย่างแบงค์เนี่ยก็มี K-Bank เค ที บี นะครับ Tisco ตัวค้าปลีก ซี พี โอ ซี พี Extra ซี อาร์ ซี นะครับ <coughs> มีปูน <coughs> มีปูนใหญ่นะครับโรงไฟฟ้าเป็นตัว บี กิม นะครับ ซี เค Power พลังงานนะครับมีปตท ปตทสผ มีท็อปนะครับ สื่อสารนะครับมี Advance นะครับนิคมนะครับมีอมตะมี ดับเบิลยู เอช เอ อย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ก็อาจจะลองลองดูครับในช่วงนี้มีแรง
อืม
เข้ามาจากการประเด็นการตั้งกองทุน อี เอส จี ก็ไม่ไปได้ครับผมครับ
ค่ะ ทีนี้เฟนย้อนกลับไปเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ต นิดนึง คือเนื่องด้วยเราไม่เห็นความชัดเจน เราจะลงทุนก่อนที่จะเห็นความชัดเจนดี หรือให้เห็นความชัดเจนก่อนว่าไปต่อได้แน่ กฤษฎีกาผ่านแน่ ผ่านสภาแน่ ศาลรัฐธรรมนูญไม่ตีตกแน่ เรา เรามองยังไงเกี่ยวกับการเข้าลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้คะ
อ๋อ
ครับ จริงๆก็ก็ดูน่าห่วงนะเพราะที่คุณเฟิร์นพูดมันขั้นตอนมันมันเยอะเหลือเกินนะกว่าจะกว่าจะผ่านซึ่งอ่าเราก็มองมีโอกาสคือ
เออ
delay เหมือนกันคือบางทีพฤษภาอาจอาจจะไม่ทันนะครับเพราะนั้นไอ้การไอ้การเล่นตัวนี้ก็อ่าความจริงไปหวังตัวตัว
อืม
e-refund มากกว่านะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเป็นอะไรที่แบบคือ
อ่า
simple หรือว่าคล้ายๆกับพวกมาตรการที่ผ่านมานะครับผมว่าบวกกับ earning ในไตรมาสสี่เนี่ยที่ ตัวกลุ่มเนี้ยอาจออกมาดีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นภาพของการอ่อนตัวซื้อก็ได้นะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องต้องต้องไปไล่หุ้นขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกมันก็มีความเสี่ยงเรื่องของตัว Digital Wallet ว่ามันอาจจะช้าหรือออกไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็อาจจะใช้ภาพของการอ่อนตัวแล้วค่อยซื้อนะครับใช้แบบเชิงรับก็จะดีกว่าครับผมแต่ว่าถามเล่นได้ไหมผมว่ายังเล่นได้ถ้าดูกับ
อืม
earning คิว สี่ แล้วก็เรื่อง tax เอ่อ e-refund เนี่ยนะครับก็ยังได้อยู่ครับผมครับ
ครับเอ่อกลยุทธ์การลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้ที่ความชัดเจนอาจจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ในทุกมิติเลยคุณอ๋องแนะนำยังไงครับ
ก็เป็น <coughs> เป็นภาพของของ selective buy นะครับแต่ว่าเราใช้แบบในในเชิงรับแล้วกันว่า ซื้อตอนแดงก็จะดีกว่านะครับเพราะว่า
อืม
บางทีไล่ราคาตอนตลาดมันขึ้นเนี่ยบางทีมันไม่ไปแล้วก็จะซื้อได้ต้นทุนที่อาจจะอาจจะแพงหน่อยนะครับก็เป็นเอ่อ selective แล้วก็เป็นกลยุทธ์ในเชิงรับนะครับถ้า แนะนำเนี่ยก็อย่างเช่นพวก earning play ในไตรมาสสี่นะครับที่ <coughs> งบจะออกมาดูดีเนี่ยก็อย่างเช่นพวกกลุ่มท่องเที่ยวก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ โอ ที เอราวัณหรือกลุ่มค้าปลีกเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ไตรมาสสี่ก็ แนวโน้มกำไรดีได้ประโยชน์จากมาตรการภาครัฐนะครับก็ดู ซี อาร์ ซี หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว ซี พี โอ นะครับหรือว่าจะเป็นภาพของตัวกลุ่มใหญ่หน่อยนะครับที่เดี๋ยวถ้าเกิดฟันโฟไหลกลับเดี๋ยวก็ลองดูพวกแบงค์นะครับถ้าเราชอบก็จะเป็นในส่วนของ บี บี แอล แล้วก็ตัว เค ที บี ครับผมครับ
ค่ะ อย่างหุ้นที่คุณอ๋องว่าเนี่ย cap gain เราหวังได้กรอบแค่ไหนคะในช่วงเวลาแบบนี้
ก็ ถือว่าถือว่ายากคือคือตอนนี้ ถ้าทั้งปีนี้นะครับคือการการถือหุ้นที่แบบสั้นๆเนี่ยจะได้กำไรมากกว่าเราเคยทำ
อืม
track record แบบที่เราหุ้นแนะนำ <coughs> เป็นเล่น <coughs> เล่นจบในวันนะครับคือ
อืม
return สะสมเนี่ยก็ประมาณประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า year to date นะแต่ถ้าเป็นแบบ bi weekly ที่แบบถือสองสัปดาห์เนี่ยเอ่อ return ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะนั้นเอ่อการเล่นสั้นๆเนี่ยก็อาจจะดีกว่าในช่วงนี้นะครับ
อ๋อ อืม
เอาจริงถ้าถ้าไม่โลกสวยมากคือหวังกำไรแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังยากเลยครับคือสักประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเป็นระยะสั้นนะครับอันนี้ก็ก็พอได้แต่ถ้าเป็นแบบ ภาพระยะกลางข้างหน้าถ้าเราหวังว่าเซ็ตในปีหน้าจะกลับมาฟื้นตัวซึ่งก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับมีโอกาสเพราะ จี ดี พี ถ้าเราไม่รวมมาตรการ Digital Wallet เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสัก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ารวม
อืม
ใช้ได้จริงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผลประกอบการบริษัททะเบียนก็จะเติบโตดีถ้าหวังภาพเอ่อ mid to long เนี่ยผมว่า return สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะขึ้นไปได้ครับผมครับก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
time frame ในการในการเก็งกำไรหรือเป็นการถือลงทุนระยะกลางยาวครับผมครับ
อ่ะ ครบถ้วนนะครับคุณอ๋องนะวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณอ๋องครับมาคุยกับเราขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณเอกภาวิน สุนทราภิชาตินะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัย บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะคะ ทุกคนชื่นชมเสียงนุ่มๆของคุณอ๋องนะคะ ทุกเช้าแบบนี้ก็ตามกันได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็หุ้นไทยน่าจะแผ่วพอสมควรนะคะ แต่ว่า InnovestX ก็มองว่าน่าจะรับอยู่นะคะ สำหรับโลเดิม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก จุดนะคะ แล้วก็อาจจะเขย่งกรอบบน หนึ่งพันสี่ร้อยหก หรือไม่ก็ดีดไป หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้นะคะ หลักๆเลยก็คงต้องตามกันนะคะว่าตัว ภาพรวมของ Digital Wallet กับ e-refund เนี่ยนะคะ จะส่งผลให้กับค้าปลีกได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าต้องยอมรับว่า e-refund อาจจะเป็นสิ่งที่เรามั่นใจได้มากกว่า เพราะว่า Digital Wallet ผ่านหลายด่านเหลือเกิน ไม่รู้จะถูกตีตกเมื่อไหร่ แล้วก็อาจจะดีเลย์ไปจากเดือนพฤษภาคมด้วย ส่วนภาพรวมนะคะ หุ้นที่นอกเหนือจากค้าปลีกที่ได้อานิสงส์จากตัว e-refund แล้วเนี่ย อีกกลุ่มหนึ่งคือ อี เอส จี นะคะ ซึ่ง Rating Triple A ก็มีถึงประมาณสัก สามสิบ กว่าตัวด้วยกันนะคะ แต่คุณอ๋องก็บอกนะคะว่าช่วงนี้ดูเหมือนว่าหุ้นไทยเล่น ระยะสั้นเน้นจบเป็นวันๆเนี่ยอาจจะได้กำไรมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าความผันผวนรอบด้านเหลือเกินก็ฝากเอาไว้สำหรับใครที่อยากจะทำกำไรในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ